นี่มีคนพร้อมเที่ยวนะคะ วันนี้จะพาสองแสบไปปล่อยปลากันค่ะ พอดีว่ามีแอนบ้านอยู่นนทบุรีนะ ก็จะชอบไปที่นี่มากๆเลยค่ะ เราจะไปปล่อยปลากันที่วัดกู้ค่ะ อยู่ตรงปากเกร็ดนี่เองค่ะ ถึงแล้ว วันนี้เขาจะเป็นวัดหลวงนะคะ เป็นวัดพระนางเรือล่มนั่นเองค่ะ และจะบอกว่าเวลามาที่นี่ทีไรนะคะ ก็จะชอบแวะกินข้าวข้างๆนะคะ อยู่ติดกันเลย ชื่อร้านงองวนครัวริมน้ำค่ะ อาหารที่นี่จะค่อนข้างรสแซ่บเลยค่ะ แล้วก็อยู่ในริมแม่น้ำเจ้าพระยาบรรยากาศดีมากๆเลย เจเจนี่ปลื้มสุดๆค่ะชอบ
น้ำท่วม
ก็เพียงเห็นแม่น้ำก็บอกว่าน้ำท่วมเลยเลยนะคะ ส่วนเจเจก็ฟิน happy ชอบดูวิวนะคะ เมนูที่แนะนำให้สั่งคือต้มยำปลาคังค่ะแซ่บมาก
ค่ะ
ส่วนเด็กๆก็จะเป็นทอดมันกุ้งค่ะชิ้นใหญ่มากเลยที่นี่ต้องเพียงคือกินไปชิ้นหนึ่งใหญ่ๆเลยค่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวนี้ระหว่างกินไปก็ชอบมาป้อนมามีไปนะคะอยากให้มามีกินด้วย โอ้เอ็นดู นี่ต่อมาเราก็ลองสั่งอันนี้ครั้งแรกค่ะ เป็นไข่กระทะนะคะ เขาบอกเขาไม่ใส่แป้งเลย ก็อารมณ์แบบไข่เจียวนั่นเองค่ะ แต่ว่าฟูแล้วก็น่ากินมากเลยอยากจะบอกว่าการฝึกให้ลูกทานข้าวเองเนี่ยจะเป็นอะไรที่ฟินมากเลยเวลาที่เราไปกินข้าวนอกบ้านค่ะ แล้วก็ได้เวลาเช็คบิลค่ะ หมดไปประมาณแปดร้อยกว่าบาทนะคะ ถือว่าราคาไม่แพงเลยนะ จากนั้นเราก็จะไปปล่อยปลากันเลยค่ะ ปกติเมื่อก่อนก็จะไปซื้อปลาที่ตลาดปากเกร็ดนะคะ แล้วก็มาปล่อยแต่ว่าไม่สะดวกเลยเพราะว่ามีลูกเล็กเลยมาซื้อปลาตรงที่จุดปล่อยปลาได้เลยนะคะ
ก็เลย
ปลาหลากหลายเลยก็จะมีทั้งปลาดุกปลาสวายปลาหมอต่างๆค่ะ ก็เลยเลือกมาประมาณสี่ชนิดนะคะ
ตอนที่หนูไปปล่อยปลา เจ้าปลาก็ปวดฉี่ไปด้วยค่ะ ปลาปวดฉี่เพราะว่ามันอยู่ในถังค่ะ ต้องไปเข้าห้องน้ำตรงแม่น้ำ
บรรยากาศโป๊ะที่นี่จะสวยมากเลยนะคะ จะอยู่ในแม่น้ำเลย เราลงไปแล้วก็จะมีบันไดให้ลงไปแบบนี้ เจเจก็ปล่อยเลยค่ะ ชอบมากๆ ส่วนมีแอนก็ขอปล่อยด้วย เวลาปล่อยปลาแบบนี้เรารู้สึกสบายใจสบายใจนะคะ เด็กๆก็ชอบค่ะ ก็เวลามาเจอปลาแบบนี้เราก็ต้องให้อาหารปลาค่ะ
อาหารปลาเจ้านกมากินเต็มเลยค่ะ นกก็ต้องตักให้เจ้านกกินด้วยค่ะ
อิงฟ้าชอบไหมคะเวลาไปให้อาหารปลาแล้วก็ปล่อยปลาแบบนี้
ชอบมากเลยค่ะ มีปลามาเต็มเลย แล้วบรรยากาศก็ดีดีก่อนกลับซื้อลอตเตอรี่ไปด้วย คราวนี้ก็ให้เคียงเลือกด้วยนะคะ วันนี้กลับบ้านแบบมีความสุขมากเลยค่ะ บ๊ายบาย